สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Toyota Commuter มีห้องน้ำครับ แล้วก็ติดตั้ง แอร์หลังคา พัดลมดูดอากาศ ด้านบน มาอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็น ตัวนี้ครับ power plug เวลาจะใช้งานไฟ 220 เราก็เสียบ แล้วก็จะมีATS ตัวปรับ ออโต้ ตรงนี้จะเป็นช่อง พัดลมดูดอากาศของ ห้องน้ำครับ เรามาชม ด้านบนกัน นะครับ ภายในแล้วก็เป็น สีทูโทนครับคันนี้ ตัวนี้ก็แขวนเสื้อได้ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้เครื่องดีเซล ถือว่าสมบูรณ์มากๆครับคันนี้ มาดูด้านหลัง นี่เลยครับผม สีทูโทน ครับ จะมีไม้ สีธรรมชาติแล้วก็สีขาวตัดกัน ด้านล่างก็เปิดได้ ทำเป็นโต๊ะได้ครับ ได้ทั้งสองฝั่ง คันนี้ไม่มีคอยล์ร้อนของแอร์นะครับ เพราะว่าเป็นแอร์หลังคา ข้างล่างก็เลยใส่ของได้เยอะมาก ครับ ตัวนี้จะดึงออกมา ทำเป็นเตียง เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับ เป็นเตียงแล้วก็ เป็นโต๊ะได้ด้วยครับ คันนี้ลูกค้าเป็นคนออกแบบเองนะครับ แล้วก็ ตรงใจกับผมด้วย ก็เลยทำออกมาได้ ง่าย เพราะว่าเป็นความคิดตรงกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ตู้เย็นลูกค้านำมาเองครับ ลูกค้าจะนำตู้เย็นชักโครก ขาโต๊ะ แล้วก็ทีวีนำมาเองครับ เริ่มจากทาง ขึ้นก็จะวางแก้วน้ำได้ ตัวนี้ จะเป็นช่องเก็บของได้เล็กน้อยครับ แล้วก็มี ปลั๊กให้เสียบตู้เย็น ตัวนี้ก็อีกชุดหนึ่งครับ นี่ครับห้องน้ำ นี่ ใช้งานได้จริงจังครับ อาบได้ถ่ายหนักถ่ายเบาได้ เป็น ชักโครก อย่างดีเลยครับสูงเลยตอนนี้ นั่งเหมือนบ้านเลยครับ น้ำก็ ออกแรงครับ มี อ่างล้างมือครับ เวลาจะเทของเสียก็ดึงจากข้างหลังชักโครกครับเหมือน รถบ้าน แถว ประเทศอังกฤษเขาใช้กันครับ ตรงนี้ก็ จะเป็น ปรับเป็นที่นอนได้ครับสามารถนอนได้3คน แผงควบคุมไฟครับ ตรงนี้พัดลม ทำความเย็น นี่พัดลมดูดอากาศครับสามารถดูดเข้าดูดออกได้นะครับ นี่จะเป็น แอร์หลังคาครับ ช่องเก็บของด้านบน นะครับตัวนี้เราก็ซ่อน กล่องทีวีไว้ ตัวนี้ก็ใส่ของได้ มุ้งจะเป็นมุ้งจีบนะครับ พับได้ ครับปิดมุ้ง เดี๋ยวเราจะ มา ปรับเป็นโต๊ะกันครับ เดี๋ยวขอไปเอาอุปกรณ์ วิธีปรับเป็นโต๊ะนะครับเราก็จะดึงตรงนี้ออกมา จะทำเป็นโต๊ะ นี่ครับ แล้วก็เอาเข้ามาเลย ตัวนี้จะเป็นขาโต๊ะครับ หมุนให้แน่น แค่นี้ครับก็จะเป็นโต๊ะได้แล้วสามารถนั่งได้ 3-5 คนครับเวลานั่งทาน ครับ นั่งได้ค่อนข้างแข็งแรงครับ ถ้าเราจะปรับเป็น เตียงนอนครับ เบาะที่นอนสวยๆจากสโลไดนะครับคุณเอ็มสโลไดที่ เป็นธุระให้ แล้วก็ตัวนี้ภายในจะเป็น ยางพาราครับ หนาอยู่ที่ 4 นิ้วครับ ลูกค้า ต้องการความพรีเมียมครับปกติส่วนมากผมใช้ผมจะเป็น ฟองน้ำ อัดทั่วไป แต่ตัวนี้ เน้นมา จะให้เป็น ยางพาราครับผม นุ่มแน่นครับผม ต่อไปผมก็จะ เอาตัวนี้แหละครับไปใช้ใส่ในรถผมครับ200 เซน ความกว้าง165 เซนครับ เวลาเรา จะ ใช้งานระบบไฟนะครับ ก็มาเปิดสวิตช์ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้ระบบควบคุมไฟ เรามาดู ห้องน้ำกันครับความแรงของ น้ำ แล้วก็มาดู ชักโครกครับว่าใช้งานได้แบบไหน ห้องน้ำ ตัวนี้เป็น ปลั๊กไฟ มาเทียบ ขนาดชักโครกครับที่ผมจะลองนั่งดู นี่ครับ ใช้งานได้จริงครับ นั่ง ไม่ชนกว้างครับ มาดูความแรงของน้ำครับ
ง่ายๆเนาะ ที่นอนมันหลายๆ
นี่เลยครับ
เรียง
แรงมาก ฝักบัว นี่นะครับ ความแรงฝักบัว ถ้าเราเปิดไฟก็ พัดลมดูดอากาศก็จะพร้อมทำงานครับ เรามาดู รอบๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดคันนี้อยู่ที่ 280,000 บาท ของผมเหมาอยู่ที่ 250,000 ครับ แต่ว่าลูกค้านำ อุปกรณ์มาเอง 2-3 อย่าง รวมๆแล้ว เบ็ดเสร็จจบก็อยู่ที่ 280,000 บาทครับ ข้างล่างนี้จะเป็น แบตเตอรี่ขนาด 400 แอมป์นะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น ที่เก็บน้ำ เดี๋ยวผมเปิด ให้ดูตัว แบตเตอรี่ นี่ครับ แบตเตอรี่ขนาด 400 แอมป์ อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ครับ ถ้าจะเพิ่มอีกหนึ่งลูกก็ ทำช่องเผื่อไว้ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็น ที่เก็บ ถังน้ำ แล้วก็ ปั๊มนี่สำหรับรถ RV ครับ ค่อนข้างที่จะเงียบ แล้วก็น้ำแรงครับ แต่ราคาก็สูงด้วยเช่นกัน เพื่อท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ เบอร์โทรก็ 086-220-6000 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เผื่อมี อัปเดตข้อมูลรถใหม่ๆ จะได้ เจอ โอเคครับ วันนี้ ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ